เอ่อ ทอง Gold Spot กลับมาดีดแรงเลยนะครับ มาแถว สองสามเจ็ดศูนย์ ไม่มั่นใจว่าจะยืนได้หรือเปล่า หรือว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับ
อ๋อผมมองว่าตอนนี้ตัวทองคำอะครับเอ่อเริ่มพลิกกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับหลังจากที่ประมาณต้นสัปดาห์เนี่ยมันลงไปนะครับบริเวณประมาณแค่เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยก็
อืม อืม
ให้เราซื้อได้ยกหนึ่งแล้วนะครับถ้าใครซื้อทันเนี่ยก็ประมาณ สี่หมื่นสี่ร้อย กว่าบาทนะครับน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเก็บของกันบ้างแล้วนะครับในส่วนของตอนนี้เองครับ
อืม
Gold Spot ก็วิ่งไปที่ประมาณสองสามเจ็ดห้านะครับ
อืม
สะท้อนถึงภาวะขาขึ้นกลับมาได้เปรียบตลาดใน Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง
อือฮึ
นะครับถึงตอนนี้นะครับก็ยังมองว่าฝั่ง Status Buy นะครับก็ยังคงน่าสนใจอยู่ในส่วนของ
อืม
Gold Spot หรือราคาทองโลกในส่วนทองไทยก็เช่นกันครับก็ยังมองว่าน่าจะไป
อืม
สี่หมื่นหนึ่งพัน เนี่ยนั่นไม่ยากนะครับเร็วๆนี้ครับผม
ครับ คุณวีพงษ์ถ้าเกิดเราดูย้อนไปสักช่วงวันสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย มันขึ้นลงสลับกันแนวนี้มาสองสามวันแล้วนะครับ ขึ้นยี่ขึ้นสามสิบลงสามสิบขึ้นสามสิบสลับกันมาสองสามวันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นการแกว่งตัวเพื่อรอตัวเลขการจ้างงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ปกติตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามันไซด์เวย์ขึ้นลงประมาณ
อืม
ไม่หลุดสิบห้าเนาะก็คือตอนนี้มันเหมือนมันล้อตัวเลขอย่างเดียวเลยครับคุณหนุ่ม
ใช่ อ่าฮะ
ถ้าตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยสะท้อนว่าเอ่อเศรษฐกิจสหรัฐแข็งแกร่งหรือใดๆก็ตามเนี่ยนะครับมันก็จะย่อแต่กลับกันอีกวันหนึ่งพอตัวเลขออกมาแย่ปุ๊บอ่ะอย่างเช่นตัวเลขแรงงานเมื่อวาน
อืม อือฮึ ใช่ใช่ใช่
ก็ดีดขึ้น
อ่า
ช่วงนี้นะครับจะบอกว่าในส่วนของตัวปฏิทินเศรษฐกิจนะครับในส่วนของฝั่งสหรัฐเนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลต่อราคาทองค่อนข้างสูงนะครับผม
อือฮึ
มันจะเหวี่ยงตามตัวเลขเลยตอนนี้ก็คือแบบวัดวัดวัดตัวต่อตัวเลยเพราะว่าตัวเลขเหล่านี้ครับมันจะสะท้อนทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐ
อืม อ่าฮะ
นะครับ
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้โอเค low ที่แข็งแกร่งก็คือสองสามหนึ่งห้าถูกไหมครับ ลงมา test สองสามรอบไม่ผ่าน แล้วก็
ใช่
high อยู่ที่ประมาณสักสองสามห้าศูนย์แต่เมื่อวานแหก high ขึ้นมาได้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
เออกรอบต่อไปกรอบต่อไป
เซอร์ไพรส์มาก
high อยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณวีรพงศ์
ผมมองว่าเจ็ดศูนย์เบรกไปได้ก็กรอบต่อไปก็มุ่งเป้าไปที่ สองพันสี่ร้อย ไม่ไม่น่าจะยากเลยครับผม
ไม่น่าจะยากเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้าถ้าเป้าถ้าเป้าใหญ่ผมไปรอตรงนั้นเลยนะครับถ้ามันไปสาม
อือฮึ
สองสามเจ็ดศูนย์ทะลุไปแล้วอะไรเงี้ยครับผม
แต่ไฮไลท์คืนนี้ละสิคุณวีรพงศ์ อี ซี บี ผลประชุมจะเอฟเฟกต์มากน้อยแค่ไหนอะครับเมื่อคืนผมเห็นแคนาดาก็เริ่มลดดอกเบี้ยแล้วถูกไหมครับเมื่อคืน
อ่าใช่ครับผมตัว อี ซี บี นี่ตอนนี้เขา forecast ว่าตัวฝั่งยุโรปเองครับน่าจะมีเอ่อการลดดอกเบี้ย
อ่า
เร็วกว่าฝั่งอเมริกาตรงนี้เองครับหากเป็นไปตามคาดนะครับอาจจะทำให้ในส่วนของตัวยูโรอ่อนนะครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ในส่วนของตัวดอลลาร์พลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นได้นะครับผม
อืมอือฮึ
อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนุนอีกปัจจัยหนึ่งนะครับผมในส่วนหนึ่งของตัวที่จะ
ครับ
อ่าส่งผลกระทบต่อทองแต่ว่าอย่าลืมว่ามันยังมีปัจจัยหลายๆอย่างอยู่นะครับผมมันก็จะมีการคานของตัวเลขของฝั่งสหรัฐด้วยเช่นกันครับผม
อืม แต่คราวนี้ประเด็นมันคือว่าทองจะวิ่งล้อกับดอลลาร์หรือจะวิ่งสวนกับดอลลาร์ประเด็นเนี้ยผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าที่ผ่านมาเองดูเหมือนทองจะวิ่งคู่ดอลลาร์นะใช่ไหมคุณพีรพงศ์
อ่าใช่ครับผมนะฮะก็มีบางจังหวะแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะตรงกันข้าม
แต่ว่าวัน เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
<chuckles> แต่ว่า มันบางวัน <chuckles> บางวันที่แปลกๆหน่อยครับก็จะมี
อ่า
ใช่ใช่
อย่างอย่าง
แต่ถ้า ครับผม
ไม่อย่างนี้อย่างนี้ออสสิริส คาดการณ์ยังไงครับประเมินยังไงครับ
เอ่อในส่วนของเอ่อตัว อี อี ซี บี เหรอครับ
อี ซี บี ใช่ใช่ อี ซี บี กับกับกับทองคำกับดอลลาร์อย่างเงี้ย ทองน่าจะกดลงไหม
อี ซีบีผมมองว่าอ่าทองน่าจะกดลงใช่ครับผมนะฮะแต่ก็ยังมองว่าตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกายังแบบ
อ่าฮะ
ก็ยังเป็นฝั่งที่อาจจะฉุดทองขึ้นไปอยู่นะครับกดก็กดได้ไม่มากนะครับผมเพราะว่าน่าจะไปโฟกัสกับที่ดอลลาร์นะครับมันมีแหละเอฟเฟกต์แต่ว่าก็ยังมองว่า
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
key หลักๆก็ยังคงเป็นในเรื่องของตัวเลขของฝั่งสหรัฐแล้วก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเกี่ยวกับการคาดการณ์ทิศทางดอกเบี้ย
อือฮึ
นะครับ ตอนนี้เหมือนตลาดนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว <chuckles> จะสังเกตเห็นว่าช่วงเนี่ยครับ
เออ
สองสาม เดือน สี่ เดือนมันจะกลับไปกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ลดเดี๋ยวไม่เพิ่มตอนนี้นะครับเอ่อเมื่อก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วคาดว่าอ๋อกันยาไม่น่าจะลดละ
อ่า ไม่น่าจะลดละ
น่าน่าจะไปนู่นน่ะเดือนพฤศจิกา
พฤศจิ ใช่
ตอนนี้ความเชื่อมั่นมันพลิกกลับมากลับมาที่กันยาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
<chuckles> อืม
ตอนตอนนี้มันก็จะเป็นช่วงแบบเนี้ยครับจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับ
อือฮึ
แต่มองว่าภาพรวมแล้วถ้าดูในส่วนของ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ล่าสุดก็ยังคง มองว่านะครับอย่างน้อยสองรอบ
สองรอบก็คือเริ่มกันยา
กันยาตอนนี้นะถ้าอิงวันนี้นะ
อืม
นะครับกันยาอ่าแล้วก็ธันวา นะครับมีสอง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันมันก็ไปตัดสินกับตัว Non-Farm อีกทีหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับใช่วันศุกร์สำคัญมากเลยนะครับ
อ่าว่า มันจะเป็นตัว confirm เลยว่าจะกันยาหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับแล้วก็
อือฮึ
ตัว เอ ดี พี เมื่อวานเปิดมาแล้วเนาะก็ค่อนข้างแย่นะครับผม
อือฮะ
ต้องมาดู Non Farm นะครับถ้าแย่อีกแน่นอนครับอ่าอาจจะไปเห็น สองพันสี่ร้อย ได้นะครับผม
อ่า
ถ้าถ้าแย่นะผมว่ามองว่าไม่ไม่น่า
ฮะอ่าฮะ แต่คาดแต่คาดการณ์มาดีถูกไหม Non-Farm คาดการณ์มาดีใช่ป่ะ
อ่าคาดการณ์ Non Farm ตอนนี้อ่าเท่าที่ดูนะครับ พรุ่งนี้นะครับเอ่อตัว Non Farm เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักอ่า
แสนแปดป่ะแสนแปดสาม
หนึ่ง หนึ่งแปดหก นะครับ
อ๋อแสนแปดหกใช่ไหม
ตัวเลขค่อนข้างดีเลยตัวเนี้ย
อือฮึอือฮึ
ใช่ใช่ดีกว่าครั้งก่อนครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แสนเจ็ดห้า
อ่าฮะถ้าถ้าออก
นะครับการจ้างงานดีนะครับถ้าเป็นไปตามคาดนะทองอาจจะโดนกดตรงนี้แหละอาจจะไม่ถึงนะสองพันสี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับผม <chuckles> อาจจะฉุดลงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะ อือฮึอือฮึ
นะฮะ แต่ถ้ากลับกันนะถ้ามันแบบเอ่อตัวเลขมันแย่ออกมาอันนี้บินเลยครับผมมองว่าบินเลย
อย่าง ออกมาแย่ อ่าฮะ
ใช่ๆ
อย่างนี้ออสซิเลกรอบเท่าไหร่อยู่ครับตอนนี้
กรอบวันนี้ผมมองว่าถ้าถ้าห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์สี่ศูนย์ไม่หลุดนะครับก็ก็เก็บไว้เพราะมันเบรกเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผม
อืม ครับ
ใช่ถ้าดูใน time frame ใหญ่จริงๆเนี่ยทองก็ยังอยู่ในเทม time frame ขาขึ้นอยู่นะ time frame รายหนึ่งวัน
ครับ
week เนี่ยอย่างเงี้ยครับผมฉะนั้นเนี่ยภาพรวมใหญ่มันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ก็ยังมองว่า
อือฮึ
status ฝั่ง buy ยังน่าสนใจอยู่นะครับผม
อือฮึ
นะครับแต่กลับกันนะถ้าหลุดสามสิบลงไปอีกอ่ะเดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไปกรอบล่างเหมือนเดิม
อา ก็คือไปแถว สองพันสาม
แต่ว่าณช่วงนี้มันยังดีหน่อยครับในรอบหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยมันกลับมายืนเหนือสองสามห้าศูนย์ได้ก็นะครับถ้าถ้าถ้าดวง
ครับ อืม
<laughs> ถ้าตัวเลขมาแบบเอ่อหนุนอีกนิดหนึ่งนะสองพันสี่ร้อยก็ผมว่าว่าเร็วๆนี้นะครับผม
อือฮึ
นะครับ
คน คนที่ยังไม่มีสถานะ ทำตัวยังไงดี?
คนที่ไม่มีสถานะผมมองว่าไปรอเก็บสามศูนย์สี่ศูนย์ในอีกรอบเดี๋ยวก็น่าจะมานะครับผม
ถ้า ถ้า ถ้ามันย่อมาใช่ไหม?
ห้า ใช่ครับห้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะไม่มีสถานะใช่ถ้าตอนนั้นน่ะราคาทองไทยเนี่ยน่าจะอยู่ราวประมาณสักสี่หมื่นห้าร้อยอย่างเงี้ยก็น่าสนใจครับผม
อือฮึ ครับ
นะครับเพราะผมเพิ่งเพิ่งซื้อตัวสี่ร้อยไป
ครับ อือฮึ
<laughs> ก็
ๆ
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับ
ครับอือฮึ
เพราะว่าราคาทองไทยเรายังมองว่านี่มันช่วงกลางปีอะครับผมยังยังขับเคลื่อนไปได้ต่อยาวๆปลายปีครับผม
ครับ ถ้า ถ้า Gold Spot ยืนเหนือ สองสามแปดศูนย์ ได้ Follow Buy ไหมครับ
อ่า buy ครับผม
Follow Buy เนาะ
ใช่ๆ Follow buy ตาม
ถ้ายืนถ้ายืน สอง สองสามแปดศูนย์ ได้ใช่ไหม?
ใช่ครับมอง buy ต่อแล้วเป้าคือสองพันสี่ร้อยเป็นอย่างน้อยครับผม
ทองคำไทยเท่าไรครับตรงนั้น?
ทองไทยนั้นถ้าประมาณเอ่อเท่าไหร่นะครับแปดสิบนะครับผม
ครับ
แปดสิบกับราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณเอ่อห่างกันสิบเหรียญน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทสี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบบาท
สี่หมื่น สิอ๋อ ก็คือเข้า เข้าซื้อได้ตรงจุดนั้นเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าสอง
แต่แต่แต่ต้องยืนให้ได้ใช่ไหม แต่ต้องยืนให้ได้ใช่ไหม?
ใช่ครับผมถ้ายืนได้ก็เป้าต่อไปก็น่าจะเป็นสี่หมื่นหนึ่งพันเป็นอย่างน้อย
อือฮึ
นะครับหรือประมาณสองพันสี่ร้อยเหรียญ
อือฮึๆ อือฮึ
นะครับก็ยังมองว่ายังเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
เพราะว่ายังมองว่าเอ่อไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ยังคงเข้าใกล้ใช่ครับผมยิ่งอเมริกายื้อไปมากเท่าไหร่นะครับยิ่งไม่เป็นผลดีต่อสหรัฐนะครับผม
ต้องลดอยู่แล้วเนาะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าผลตอบแทนที่ต้องจ่ายนะครับในส่วนของ Bond Yield อย่างเงี้ยครับผม
ครับ ๆ ๆ
ให้นักให้นักลงทุนในส่วนของตัวดอกเบี้ยโลกตัวเงินเฟ้อโลกมันก็ยังคงปรับตัวสูงนะครับผมยังมองว่า
อืม
ทองมันยังไม่ได้ย่อง่ายๆแล้วก็ cycle ลดดอกเบี้ยน่าจะเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็
อืม
นั่นแหละไทม์ไลน์มันก็ขยับใกล้มาละกันยาพฤศจิกานะครับผม
อือฮึ
นะครับ
ๆ
ถ้าไปถึงโซนนั้นเนี่ยผมมองว่า ไม่ปีนี้ก็ปีหน้ายังยังเป็นปีของทองอยู่นะครับผม
ก็ยังก็ยัง
นะฮะ
ก็ยังเป็นการย่อ
ใช่
ย่อซื้อเก็บเนาะ
ใช่ครับก็ยังมองว่าระยะยาวยังย่อเก็บยังเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับผม
โอเค
เป้าอาจจะไม่เห็น สามหมื่น แค่ สามหมื่นเก้าพัน อะไรเงี้ยอาจจะยากนิดหนึ่งนะแต่แต่มองว่าเบสประมาณ
อืม
สี่หมื่น น่าสนใจอยู่ครับ
มัน มันทำเหมือน
สี่หมื่นต้นๆ
มันทำเหมือนจะลง จะลง แต่มันก็ไม่หลุดเนาะ เมื่อคืน เมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยทำเหมือนย่อมาแถว สี่หมื่นสามร้อย ก็กะว่า เออ โอเค น่าอาจจะเห็น สี่หมื่น แล้วบ้างรอบนี้ อะไรเงี้ย สุดท้ายก็ยังไม่หลุดจนได้
ใช่
สุดท้ายก็เด้งกลับมา เด้งกลับแรงด้วย
ทริคก็คือว่าช่วงนี้นะครับก็
เออ
follow buy ตามเอ่อบริเวณเอ่อต่ำกว่าเส้นสองร้อยอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
ถือว่าเป็นจุด best price แล้วเวลาผมซื้อผมจะย่อซื้อตรงที่มันต่ำกว่าเส้นสองร้อย
สองร้อย อืม ๆ
นะครับเก็บยกหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปรอขายอีกรอบหนึ่ง